สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Feast พันธุ์ขย้ำเขี้ยวเขมือบโลกภาค 2 โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2008 นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องมันก็จะต่อจากภาคแรกเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูภาคแรก ผมแนะนำให้กดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับเพื่อความเข้าใจ และสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่ตอนจบของภาคแรก โบโซก็ขับรถพาผู้รอดชีวิตอีก2คนออกจากบาร์ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ไบเกอร์ควีนซึ่งเธอเป็นพี่สาวฝาแฝดของฮาริมัมในภาคแรก ควีนก็มาที่บาร์เกิดเหตุและเห็นสุนัขตัวหนึ่งคาบมือที่มีรอยสัก เธอสงสัยว่ามือข้างนั้นจะเป็นของน้องสาวของเธอ ควีนจึงเป่าน้องหมาทิ้งและเอามือมาทาบกับมือตัวเอง ซึ่งปรากฏว่ารอยสักมันก็ตรงกันนะครับ ซึ่งมือข้างนี้ก็เป็นมือของฮาริมัมจริงๆ พอรู้ว่าน้องสาวของตัวเองไปหวันไปที่เรียบร้อย ควีนก็มาเจอกับลุงบาร์เทนเดอร์ที่เราคิดว่าไปหวันแล้วในภาคก่อน ซึ่งโชคดีที่ลุงแกรอดมาได้นะครับ ควีนก็ลากลุงออกมาถามที่มอเตอร์ไซค์ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องของเธอ ลุงบาร์เทนเดอร์ก็โดนทรมานสารพัดสารเพ พอลุงแกทนไม่ไหวจึงโยนขี้ให้โบโซ่ซะอย่างนั้น ซึ่งลุงแกก็คิดนะครับว่าถ้าบอกว่าโดนเอเลี่ยนฆ่า ยังไงควีนก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เมื่อควีนถามข้อมูลจากลุงบาร์เทนเดอร์เสร็จ เธอก็ออกเดินทางไปที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็จับลุงบาร์เทนเดอร์ติดรถมาด้วยนะครับ ตัดภาพมาที่เมืองดังกล่าว มันก็จะเป็นเวลาก่อนเกิดเหตุในภาคแรกสองพี่น้องนักมวยปล้ำแคระคนพี่มีชื่อว่าทันเดอร์หรือฟ้าลั่น เขาก็กำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้อง ส่วนน้องชายมีชื่อว่าไลนิ่งหรือฟ้าแลบ ไลนิ่งก็กำลังเล่นสนุกกับแฟนสาวของเขาอยู่ สองพี่น้องเป็นชาวเมืองท้องถิ่นเลยนะครับ พวกเขาเปิดกิจการร้านทำกุญแจไปด้วย ทันเดอร์ก็ตะโกนบอกไลนิ่งให้ทำกิจกรรมให้เสร็จเร็วๆหน่อย เพราะพวกเขาต้องไปรับคุณยายก่อนจะเริ่มการแข่งมวยปล้ำ จากนั้นก็มีเสียงร้องของผู้หญิงดังขึ้น ทันเดอร์ที่สงสัยจึงเปิดประตูเข้าไปดูนะครับ และเขาก็เห็นว่าเอเลี่ยนกำลังลากแฟนสาวของไลนิ่งออกไป ไลนิ่งก็พยายามยื้อเอาไว้ เขาก็ขอให้พี่ชายเข้ามาช่วย แต่ทันเดอร์ก็ยืนทื่อตัวแข็งด้วยความตกใจ ในที่สุดไลนิ่งก็ดึงแฟนสาวของเขากลับมาได้ แต่ได้แค่ท่อนล่างเท่านั้น ภาพก็ตัดมาในห้องขังของนายอำเภอ ชายจรจัดคนหนึ่งก็ถูกขังเอาไว้ ซึ่งเขามีชื่อว่าโฮโบ นายอำเภอก็พยายามคาดคั้นความจริงจากโฮโบนะครับเขาอยากรู้ว่าโฮโบเอารถโรงเรียนไปซ่อนไว้ที่ไหน ซึ่งโฮโบก็ถูกจับที่นี่มา6วันแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมปริปากเลยสักคำพอการสืบสวนธรรมดามันไม่ได้ผลนายอำเภอจึงขู่ว่าจะตัดน้ำตัดอาหารเขาโฮโบจึงบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาแค่เป็นหัวขโมยกระจอกกระจอกคนหนึ่งเท่านั้น เมื่อโฮโบไม่ยอมบอกอะไรนายอำเภอจึงสั่งห้ามน้ำและอาหาร แถมตอนนี้ยังเหลือแค่โฮโบคนเดียวในห้องขัง ในขณะนั้นโฮโบก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง และนายอำเภอและคนอื่นๆก็วิ่งกลับเข้ามา ซึ่งพวกเขาไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ พี่แกพกเอเลี่ยนวิ่งตามเข้ามาด้วย มันก็ตามเข้ามากัดฉีกกระชากร่างของคนข้างใน ร่างของนายอำเภอก็กระเด็นมาติดลูกกรงโฮโบก็รีบหนีไปยังจุดปลอดภัย พอเอเลี่ยนมันออกไปแล้ว เขาก็ฉวยโอกาสนี้ค้นหากุญแจจากศพของนายอำเภอ ในขณะที่โฮโบหยิบกุญแจมาได้ เอเลี่ยนมันก็โผล่เข้ามาพอดี โชคดีที่เขารีบหนีทันนะครับ เอเลี่ยนมันจึงหมดปัญญาเข้ามาในห้องขัง พอจัดการโฮโบไม่ได้ เอเลี่ยนมันจึงลากนายอำเภอไปแดกแทน ภาพก็ตัดมาที่คนขายรถ ซึ่งเขามีชื่อว่าสแลชเชอร์ สแลชเชอร์กำลังคุยโทรศัพท์เกี่ยวกับปัญหาที่เมียของเขานอกใจ แต่พี่แกลืมไปนะครับว่ามีลูกค้านั่งฟังอยู่ สักพักสแลชเชอร์ก็ขอพักสาย เหมือนพี่แกเพิ่งนึกได้ว่าลูกค้ารออยู่ด้วย เขาจึงหยิบกุญแจรถให้ลูกค้า และเมื่อลูกค้าไปแล้วสแลชเชอร์ก็มาคุยโทรศัพท์ต่อ แต่ในขณะที่คุยอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆด้านนอก ผู้คนก็ต่างแตกตื่นวิ่งหนีอะไรบางอย่าง และมันก็มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่หลังคารถ แล้วมันก็หายไปที่ด้านหลังร้านของเขาสแลชเชอร์ก็ตามไปเปิดประตูหลังดูนะครับ และมันก็มีเอเลี่ยนพุ่งเข้ามาพอเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจและวิ่งออกมาจากประตูหน้าสแลชเชอร์ก็วิ่งขึ้นรถเพื่อเตรียมจะขับหนี แต่ด้วยความร้อนรนเขาก็ถอยรถจนเกือบชนคนที่ด้านหลัง ในขณะที่สแลชเชอร์กำลังจะเหยียบหนี มันก็มีเอเลี่ยนมาขวางทางเอาไว้ เขาจึงขับชนมันแบบเต็มตีน พร้อมกับเหยียบซ้ำ แต่แล้วจู่ๆก็มีชายหญิงคู่หนึ่งโผล่มาจากเบาะหลัง ซึ่งมันก็ทำให้สแลชเชอร์ตกใจจนรถเสียหลัก และผู้หญิงที่โผล่ขึ้นมาก็คือซีเครตเมียของพี่แกเอง ส่วนผู้ชายอีกคนก็คือเกล็กที่กำลังคบชู้อยู่ ทั้งสองตอกเสาเข็มกันอยู่หลังรถ โดยที่สแลชเชอร์ไม่รู้ตัว พอเห็นแบบนั้นพี่แกก็ถึงกับหัวเสียเลยนะครับที่เมียไปต่อกับคนอื่น ในขณะที่ทะเลาะกันอยู่ เอเลี่ยนมันก็พุ่งเข้ามาที่หน้ารถและภาพก็ตัด เช้าวันต่อมามันก็เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน ควีนกับแก๊งสาวซิ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงนอกเมือง พวกเธอก็เห็นว่าสภาพในเมืองมันดูแปลกๆ ควีนจึงจอดรถเพื่อส่องกล้องดูก่อน สภาพภายในเมืองก็เหมือนเพิ่งผ่านสงครามมาเลยนะครับ มีไฟไหม้บางจุด รถก็จอดชนกันละเกะละกะ มีศพของคนตายนอนเกลื่อนกลาดอยู่ตามถนน แต่ถึงอย่างนั้นควีนก็ตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์เข้าไป เมื่อแก๊งสาวซิ่งมาถึงสี่แยก ต่างคนก็ต่างสอดส่องสภาพของเมือง รถที่สแลชเชอร์ขับชนก็ยังอยู่ที่เดิม ลุงบาร์เทนเดอร์ที่เห็นสภาพ เขาก็ชวนให้ควีนรีบออกจากเมืองนี้ซะ เพราะดูท่าทางแล้วไม่น่าดีนัก แต่ควีนก็ไม่สน เธอก็เดินดุ่มๆไปยังบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งควีนก็ไม่รู้แล้วว่ามีคนแอบซุ่มมองอยู่ และคนที่ซุ่มมองพวกเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันก็คือสแลชเชอร์ เกรกและซีเครตที่รอดมาได้ ซีเครตบอกว่าเราต้องรีบหาทางหนี ก่อนจะถูกพวกเอเลี่ยนโจมตีอีกครั้ง แต่สแลชเชอร์ก็มองไม่ออกนะครับว่าจะหนีไปไหน เกรกจึงบอกว่าทางรอดเดียวก็คือการขังตัวเองไว้ในคุก สแลชเชอร์ก็แย้งว่าการจะเข้าไปในนั้นมันไม่ง่ายหรอกนะ และเราไม่น่าจะผ่านนักล่าพวกนี้ไปได้ ซึ่งสแลชเชอร์เข้าใจว่าแก๊งของควีนคือนักล่านะครับ เพราะเขาเห็นว่าลุงบาร์เทนเดอร์ถูกจับไปเป็นเชลย ต่อมาแก๊งสาวซิ่งก็พากันเดินกลับไปที่รถ ซีเครตก็ไม่อยากให้พวกเธอจากไป เพราะแก๊งสาวซิ่งมีอาวุธครบมือ ซึ่งเกรกเองก็เห็นด้วย ถ้าพวกสาวซิ่งยังอยู่อาจจะต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนได้ แต่สแลชเชอร์เห็นต่าง เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน เกรกจึงโผล่ไปจากที่ซ่อน เพื่อหวังให้แก๊ง biker เห็น ซึ่งสแลชเชอร์ก็รีบดึงเกรกกลับเข้ามา แต่มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะควีนได้เห็นเกรกไปแล้ว เธอก็ตรงมาหาพวกเขาทันที ซีเครตที่เห็นแบบนั้นเธอก็รีบไปซ่อนตัวสแลชเชอร์ก็ต่อว่าเกรกไปชุดใหญ่ แต่เกรกก็ไม่สนใจและเปิดประตูต้อนรับควีน ซึ่งควีนก็ตอบรับอย่างดีเลยนะครับ เธอก็ใช้ท้ายปืนกระแทกหน้าไปอย่างจังสแลชเชอร์ก็รีบยกมือยอมจำนน ควีนก็ถามบาร์เทนเดอร์ว่านี่ใช่โบโซ่ไหม แต่ลุงบาร์เทนเดอร์ก็บอกไม่ใช่ เธอจึงหันปืนไปทางสแลชเชอร์และถามว่าแล้วคนนี้ล่ะ ลุงบาร์เทนเดอร์ก็บอกอีกว่าไม่ใช่ แถมเขายังเตือนเธอให้รีบออกจากเมืองนี้ซะสแลชเชอร์ก็บอกให้แก๊งสาวๆรีบปิดประตูก่อนที่เอเลี่ยนจะโผล่มา ควีนที่รู้ว่ายังมีคนซ่อนอยู่ด้านหลัง เธอจึงแหวกใบไม้ไปดูแล้วพบว่าเป็นผู้หญิง ควีนถามว่ามีใครซ่อนอยู่อีกไหมสแลชเชอร์ก็รีบบอกว่าไม่มีแล้ว และเขาก็เตือนย้ำอีกทีให้ปิดประตูซะ สาวผมทองคนหนึ่งที่อยู่ในแก๊ง เธอก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น พอเธอแหงนดูบนท้องฟ้า มันก็มีรถเก๋งคันหนึ่งลอยมานะครับ เพื่อนในแก๊งอีกสองคนก็โผล่ออกมาดู ควีนก็รีบเรียก the แก๊งของเธอให้กลับเข้าไปด้านใน ทันใดนั้นเอเลี่ยนมันก็โผล่มา มันวิ่งตรงมายังแก๊งสาวๆอย่างหื่นกระหาย สาวผมทองก็รีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีสแลชเชอร์ก็ตะโกนลั่นว่าให้ปิดประตูซะ ควีนกับ the แก๊งจึงรีบปิดประตู แต่สาวผมทองในแก๊งยังคงอยู่ด้านนอก เธอก็วิ่งมาพร้อมกับร้องให้เปิดประตูให้หน่อย แต่มันก็ช้าไปแล้วนะครับ เอเลี่ยนมันได้เข้ามาถึงตัวเธอ และมันก็ทำการกัดกินเธอต่อหน้าต่อตาของควีนและเพื่อนๆ ในขณะนั้นเองผนังอีกด้านหนึ่งมันก็ได้พังลง กลุ่มของสแลชเชอร์และควีนก็วิ่งกระเจิดกระเจิงไปคนละทางเลยนะครับ ในระหว่างนี้เอเลี่ยนมันก็ได้โผล่มา ทางด้านควีนและแก๊งสาวๆ พวกเธอก็สาดกระสุนใส่มันทันที พอจัดการเอเลี่ยนตัวนั้นได้แล้ว แก๊งของควีนก็หนีมาถึงอาคารหลังหนึ่ง ควีนจึงพาลุงบาร์เทนเดอร์เข้าไปในนั้น เพราะเธอคิดว่าโบโซน่าจะหลบอยู่ในนี้ พอขึ้นมายังชั้นบน ลุงบาร์เทนเดอร์ก็บ่นจุกจิกนะครับ ควีนจึงบอกให้เขาเงียบ และพอไปเจอห้องห้องหนึ่งที่น่าสงสัย ควีนก็หันไปถามบาร์เทนเดอร์ว่าใช่ไหม ลุงบาร์เทนเดอร์ก็พยักหน้า ควีนจึงถีบประตูเข้าไป ทันใดนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่มา เขาก็เล็งปืนมาที่ควีนและบอกให้กลุ่มของควีนออกไปซะ แต่แก๊งสาวๆก็ไม่ยอมนะครับ พวกเธอก็ยกปืนขู่เช่นกัน แต่ทางฝั่งของชายแปลกหน้า เขาก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว มันยังมีผู้ชายและผู้หญิงอีกคนโผล่ออกมา กลายเป็นว่าตอนนี้จำนวน3ต่อ4 ชายที่อยู่ในห้องก็บอกให้ควีนกับกลุ่มออกไปซะ เพราะที่นี่คือที่ซ่อนของพวกเขา ควีนจึงบอกให้พรรคพวกออกมา ควีนก็บอกนะครับว่าเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จากนั้นการสาดกระสุนก็เกิดขึ้น ผู้หญิงที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ไปหวั่นก่อนเลยเป็นคนแรก ซึ่งฝั่งของ biker จะดูเป็นมืออาชีพมากกว่านะครับ ทางฝั่งของฝ่ายผู้ชายที่อยู่ในห้อง พวกเขาก็ถูกยิงตายไปอีกหนึ่ง และอีกคนที่บาดเจ็บอยู่ สาว biker ผมแดงก็ได้ใช้ค้อนฟาดหัวเขาจนเลือดสาด ในห้องมันก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบอยู่ในห้องน้ำ เธอก็รีบแสดงตัวออกมาทันที ซึ่งเธอคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับ เธอก็คือฮันนี่พาย ผู้รอดชีวิตจากภาคแรกที่หักหลังทุกคนและขับรถหนีมาคนเดียว เธอก็รีบบอกว่าเธอไม่ได้เป็นพวกเดียวกับที่ถูกยิง แต่พอเธอเห็นหน้าลุงบาร์เทนเดอร์ ฮันนี่พายก็อุทานออกมาว่าซวยแล้วกู ลุงบาร์เทนเดอร์ที่แค้นจัดๆลุงแกก็ตรงไปซัดหน้าฮันนี่พายอย่างจังแถมยังตามไปจิกหัวและกระแทกใส่โถส้วมแบบรัวๆฮันนี่พายก็พยายามร้องบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจแต่นาทีนี้ลุงบาร์เทนเดอร์ไม่สนแล้วนะครับเขายังโขกหัวของเธอกับโถส้วมไม่พักทางด้านของควีนก็หยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูซึ่งมันเป็นรูปของโบโซกับน้องชายของเขาเท่ากับว่าห้องนี้เป็นห้องของโบโซจริงๆแต่แค่มีคนอื่นมาอาศัยอยู่แค่นั้นลุงบาร์เทนเดอร์ก็ยังระบายความแค้นของเขาไม่หมดลุงแกถึงกับกัดหูฮันนี่พายขาดข้างหนึ่งไปเลยนะครับพอฮันนี่พายตั้งตัวได้เธอก็ชักปืนออกมาขู่ลุงบาร์เทนเดอร์ควีนที่เห็นแบบนั้นเธอจึงยื่นมือเข้ามาหยิบปืนไปดูเพราะเธอจำได้ว่าปืนกระบอกนี้เป็นของน้องสาวของเธอควีนถามฮันนี่พายว่าได้ปืนกระบอกนี้มาจากไหนฮันนี่พายก็บอกว่ามันเป็นของเธอทันใดนั้นลุงบาร์เทนเดอร์ที่ยังไม่จบเขาก็พุ่งมา spear ฮันนี่พายจนตกลงมาจากหน้าต่างโชคดีนะครับที่เธอรอดมาได้และเธอก็ฝืนความเจ็บปวดลุกขึ้นมาวิ่งหนี ทางด้านของสแลชเชอร์เขาก็วิ่งนำซีเคร็ตเล็กๆไปหาที่ซ่อนซึ่งควีนก็โผล่หน้ามาเห็นพอดีมือถือของสแลชเชอร์ก็มีสายเข้านะครับซึ่งมันเป็นสายจากทันเดอร์เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ร้านโลหะให้สแลชเชอร์มาหาเขา ระหว่างทางที่สแลชเชอร์จะไปหาทันเดอร์เขาก็ถูกควีนใช้ท้ายปืนกระแทกจนล้มลงควีนถามว่าจะไปไหนจ๊ะสแลชเชอร์เลยบอกว่าเขาจะไปร้านโลหะพอรู้แบบนั้นทุกคนก็ยกโขยงไปที่นั่นกันทันทีพอมาถึงร้านพวกเขาก็เห็นซากเอเลี่ยนตัวหนึ่งซีเคร็ตก็ร้องโวยวายออกมานะครับก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปด้านในเมื่อเข้ามาข้างในแล้วทันเดอร์ก็บอกให้ทุกคนเงียบไว้เพราะที่นี่เป็นที่เดียวที่พวกเขาจะซ่อนได้ไลนิ่งที่หลบอยู่กับคุณยายพอเห็นคนยกโขยงกันมาเขาก็บ่นกับพี่ชายนะครับว่าพาพวกนี้มาทำไมควีนก็สงสัยว่าทันเดอร์ฆ่าเอเลี่ยนตัวนั้นได้ยังไงสองพี่น้องจึงเล่าให้ฟังว่าทันเดอร์ใช้ตัวเองเป็นตัวล่อส่วนไลนิ่งก็อาศัยทีเผลอกระซวกเหล็กเข้าไปทางก้นของมันสิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถล้มเอเลี่ยนได้พอฟังจนจบสแลชเชอร์ก็พูดขึ้นมาว่ายังไงห้องขังในคุกก็ปลอดภัยกว่าที่นี่ทันเดอร์จึงบอกว่าโฮโบมันปิดทางเข้าหมดแล้วไม่มีทางที่เราจะเข้าไปได้ทางด้านฮันนี่พายตอนนี้เธอก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านไม้หลังหนึ่งเธอได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนพอแง้มประตูไปดูก็เห็นว่าเอเลี่ยนกำลังกินผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แต่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้พอตกกลางคืนพวกเอเลี่ยนก็เริ่มออกหากินอีกครั้งพวกมันเดินเพ่นพ่านไปทั่วฮันนี่พายก็พยายามหาที่หลบที่ดีกว่านี้ทางด้านร้านโลหะพอควีนรู้ว่าโฮโบเป็นลุงของโบโซเธอก็ขอมือถือจากทันเดอร์เพื่อโทรหาโฮโบควีนขู่ให้โฮโบเปิดประตูซะแต่โฮโบมันก็ไม่ยอมทั้งหมดจะวางแผนกันว่าจะเข้าไปยังไงดีลุงบาร์เทนเดอร์ก็แนะนำให้พังประตูเข้าไปแต่ลุงแกก็ลืมว่าถ้าพังเข้าไปแล้วจะเอาประตูที่ไหนไปกันพวกเอเลี่ยนสแลชเชอร์จึงแนะนำให้ทำกุญแจผีขึ้นมาเพราะทันเดอร์เองก็เป็นคนทำกุญแจอยู่แล้วแต่ทันเดอร์ก็ไม่รู้ขนาดของกุญแจนะครับทางด้านฮันนี่พายตอนนี้เธอก็มาที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเธอพยายามจะเข้าไปในร้านแต่ประตูมันก็ถูกล็อกเอาไว้ฮันนี่พายจึงหาบันไดมาปีนขึ้นไปทางช่องลมและเธอก็คลานมุดเข้าไปจนเข้ามาได้ในที่สุดพอเธอเข้ามาอยู่ในร้านแล้วเธอก็นอนจุกอยู่สักพักเลยนะครับที่ตกลงมาจากเพดานแต่พอเธอเหลือบไปเห็นโทรศัพท์เธอก็ดูจะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแต่โชคร้ายที่โทรศัพท์มันไม่ได้มีสัญญาณและเธอก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ด้านหลังซึ่งพอดูดีๆเขาก็กลายเป็นศพไปแล้วนะครับทางด้านทันเดอร์ไม่ได้รู้ขนาดของกุญแจแล้วเขาก็ออกจากร้านโลหะกับไลนิ่งเพื่อไปเอากุญแจที่ร้านของตัวเองซึ่งสแลชเชอร์ก็เฝ้ามองดูอยู่สองพี่น้องก็มาถึงร้านนะครับแล้วทำการเลือกกุญแจ พอได้ขนาดแล้ว พวกเขาก็เริ่มตกแต่งกุญแจทันที ในขณะนั้นไฟมันก็ดันดับ และมันก็มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งเดินเข้ามา ทั้งสองก็ต้องรีบไปหลบก่อน ทางด้านของเกรกเขาก็ลากซากของเอเลี่ยนเข้ามาวางบนโต๊ะ ควีนก็ถามว่าจะทำอะไร เกรกจึงบอกว่าเขาจะผ่าดูว่ามันคือเอเลี่ยนชนิดไหน จะได้หาจุดอ่อนของมันได้ ซึ่งก็ไม่มีใครคัดค้าน จากนั้นเกรกก็เริ่มทำการผ่าซาก เขาก็ใช้แก๊สเผาซากของมัน และใช้เหล็กแหลมทิ่มไปที่จุดจุดหนึ่ง ซากของเอเลี่ยนมันก็ปล่อยแก๊สประหลาดออกมานะครับ ซึ่งกลิ่นมันแรงมาก คุณยายที่ทนไม่ไหว เธอจึงลุกไปนั่งที่อื่น แต่ก็ไม่ได้ไปอยู่ห่างมากนัก ทุกคนก็ไม่รู้เลยว่าแก๊สที่มันปล่อยออกมา มันสามารถส่งไปถึงพวกที่เหลือของมันได้ ต่อมาเมื่อเกรกเอาเหล็กแหลมทิ่มไปตามเนื้อของมัน มันก็พ่นน้ำเหนียวข้นออกมาอีกครั้ง ซึ่งมันก็พุ่งไปโดนคุณยายเต็มๆเลยนะครับ ทางด้านของฮันนี่พาย เธอพยายามหาทางออกจากร้าน แต่ประตูมันก็ถูกล็อกเอาไว้ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันคือประตูกระจกนิรภัย เธอพยายามหาสิ่งของมาทุบกระจก แต่ไม่ว่าจะทุบเท่าไหร่ก็ทุบไม่แตก เธอจึงเปลี่ยนเอาเหล็กมางัดแทน แต่มันก็ไม่ได้ผล เธอจึงตัดสินใจไปลองหากุญแจมาไขแทน ฮันนี่พายก็ตรงไปที่ศพที่เธอเจอก่อนหน้านี้ และปรากฏว่าเธอก็พบกุญแจจริง ๆ ในขณะที่เธอกำลังรีบไปไขประตู เอเลี่ยนมันก็โผล่มาตรงหน้า ฮันนี่พายก็ตกใจจนหัวฟาดพื้นสลบ ทางด้านสองพี่น้องคนแคระพอไฟฟ้ากลับมาทันเดอร์ก็เริ่มทำกุญแจต่อ แต่ตกแต่งไปได้ไม่นานไฟก็ดับอีก ตัดมาที่เกรกเขาก็ยังพิสูจน์ซากไม่เลิกนะครับ ไฟมันก็ดับอีกครั้ง แต่เกรกก็ให้แก๊งสาวๆส่องไฟฉายให้ เมื่อเขาใช้เหล็กจิ้มครั้งนี้ซากของเอเลี่ยนมันก็ปล่อยน้ำสีแดงออกมา แล้วมันก็พุ่งไปเต็มหน้าของซีเครตที่ยืนดูอยู่ การพุ่งน้ำสีแดงออกมาครั้งนี้ มันส่งกลิ่นรุนแรงมาก ทุกคนที่อยู่โดยรอบก็ต่างอาเจียนออกมาหมด ควีนก็ไม่พอใจนะครับ แล้วสั่งให้เกรกเลิกพิสูจน์ซากนี้ซะ แต่เกรกมันก็ไม่ยอมฟัง มันอ้างว่าการพิสูจน์เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ ซึ่งรอบนี้ซากเอเลี่ยนมันก็ได้พ่นน้ำเหนียวสีใสออกมา ซึ่งมันออกมาจากแท่นกลมๆคล้ายอวัยวะเพศ และน้ำเหนียวๆอันนี้ก็พุ่งใส่หน้าของสาวทุกคน ผมคงไม่ต้องบอกเพื่อนๆนะคะว่าน้ำที่พุ่งออกมาคือน้ำอะไร พอคิดตามแล้วหนังเรื่องนี้แม่งโคตรจังไรจริงๆ จากนั้นพอเกรกจะพิสูจน์ต่อ ควีนก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับ เธอจึงควักปืนขึ้นมาขู่ เกรกมันก็ต้องยอมถอยไปแต่โดยดี แต่ทันใดนั้นมันก็มีบางอย่างขยับเขยื้อนตรงซากของเอเลี่ยน เกรกจึงบอกให้ทุกคนมาดู สิ่งนั้นมันเป็นลูกตากลมๆที่กรอกไปมา เหมือนว่ามันกำลังมองทุกคนอยู่ ทั้งหมดก็เฝ้ามองมันด้วยความสงสัยนะครับ จากนั้นมันก็ส่งเสียงดังลั่นออกมา ทุกคนก็ถึงกับต้องเอามือปิดหูสองข้าง ทางด้านของสองพี่น้องคนแคระพวกเขาก็กำลังทำกุญแจกันอยู่ก็ได้ยินเสียงที่มันเปล่งออกมา ทั้งสองก็บ่นเลยนะครับว่ามันคือเสียงอะไรวะเนี่ย ส่วนสแลชเชอร์ที่เฝ้าประตูอยู่ เขาก็เดินเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ควีนที่ทนไม่ไหว เธอจึงชักปืนขึ้นมายิงที่ซากของเอเลี่ยน พอเสียงมาสงบลงทุกคนก็ต่างโล่งใจ แต่พวกเขาก็คิดไม่ถึงเลยนะครับว่าเสียงที่มันเปล่งออกมาคือสัญญาณเรียกพวกพ้อง พอสองคนแคระกลับมาถึง พวกเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมคุณยายของพวกเขาถึงมีสภาพแบบนี้ ทันเดอร์ถามว่าใครเป็นคนทำกับยายของเขา ลุงบาร์เทนเดอร์จึงบอกว่าเป็นฝีมือของเกรกสองพี่น้องจึงจะเข้าไปเล่นงานเกรก แต่ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังจากด้านนอก เหมือนว่าพวกเอเลี่ยนจะได้รับสัญญาณ และพวกมันก็พยายามพังเข้ามาด้านใน ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างหนีกันพัลวันเลยนะครับสองพี่น้องก็พากันช่วยเหลือยาย แต่ยายก็มีสภาพไม่ดีมากๆซึ่งมันน่าจะเป็นพิษจากของเหลวที่ถูกปล่อยออกมา คนแคระทั้งสองจึงเอายายใส่กระสอบเอาไว้ และบอกให้ทุกคนขึ้นไปชั้นบนและปีนขึ้นไปบนดาดฟ้า ซึ่งสองพี่น้องก็ช่วยกันอุ้มยายในกระสอบขึ้นไป พวกเอเลี่ยนก็พยายามพังประตูเข้ามาให้ได้ ทุกคนต่างรีบพากันขึ้นไปชั้นบน เกล็กที่ตามหลังสแลชเชอร์มา พี่สแลชเชอร์ก็เกิดอาการหมั่นไส้นะครับ พี่แกยังถีบหน้าเกล็กให้ตกบันไดลงไป โทษฐานที่เป็นชายชู้ จากนั้นไฟมันก็ดับลงอีกครั้ง ต่อมาสองคนแคระก็พากันช่วยคุณยายขึ้นมาบนดาดฟ้าจนได้ ทุกคนก็ทยอยปีนขึ้นมา ในขณะที่สองพี่น้องเปิดดูอาการของคุณยาย มันก็ปรากฏว่าผิวหนังของคุณยายเปื่อยไปหมดแล้ว ทั้งสองที่ไม่รู้จะทำยังไง พวกเขาก็ได้แต่ฟังเสียงบ่นของคุณยายด้วยความเจ็บปวด ซีเครตที่ไม่เห็นเกล็ก เธอก็ถามสแลชเชอร์นะครับว่าเกล็กไปไหน สแลชเชอร์จึงบอกว่าเกล็กถูกจับแดกไปแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้ซีเครตเสียใจอย่างมาก แต่แล้วจู่ๆพี่เกล็กแกก็โผล่มาซะอย่างนั้น จากที่เสียใจอยู่ เจ๊ซีเครตแกก็ดีใจขึ้นมาทันที ซึ่งเจ๊แกแทบจะไม่ไว้หน้าสามีตัวเองเลยนะครับทันเดอร์ก็ออกคำสั่งว่าต่อไปนี้ใครจะไปไหนต้องบอกเขาก่อน ส่วนทางฝั่งไลนิ่งก็โมโหเกล็กอย่างมากที่ทำให้คุณยายของเขาเป็นแบบนี้ พี่แกก็พุ่งเข้าไปต่อยเกล็กจนตัวงอ ซึ่งพี่แกก็เล็งที่หว่างขาโดยเฉพาะเลยนะครับ พอเห็นแบบนั้นทันเดอร์ก็รีบเข้ามาห้ามเอาไว้ ลุงบาร์เทนเดอร์ก็ถามเรื่องกุญแจ ซึ่งทันเดอร์ก็บอกว่าเขาได้มาแล้ว แต่สแลชเชอร์บอกว่าถ้าใครลงไปตอนนี้สภาพศพไม่สวยแน่ ซึ่งมันก็น่าจะจริง เพราะเสียงของพวกเอเลี่ยนยังคงอยู่ด้านล่าง แก๊ง biker ก็มายืนดูที่ริมดาดฟ้า พวกเธอก็เห็นว่าโฮโบยืนอยู่ที่หน้าประตู ควีนยังยกปืนขึ้นมาเล็งขู่ ตัดภาพมาที่ร้านที่ฮันนี่พายนอนหมดสติอยู่ เธอก็กำลังฝันหวานเลยนะครับว่ากำลังตอกเสาเข็มอยู่กับหนุ่มสุดหล่อ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ซาดิสมาก ไม่ได้มีความหวานใสเหมือนลุคเธอเลยสักนิด ดูแล้วน่าขยะแขยงมากกว่า ผู้ชายในฝันก็อ้วกออกมา ซึ่งมันน่าจะหมายถึงการถึงจุดสุดยอดนะครับ และฮันนี่พายก็ตื่นขึ้น เธอเห็นว่าเอเลี่ยนมันกำลังทำสิ่งที่เธอฝันอยู่ พอมันเสร็จกิจมันก็วิ่งออกไป ฮันนี่พายก็มองขึ้นไปบนฟ้าที่เธอตกลงมา ซึ่งมันน่าจะเป็นทางออกเดียวของเธอตอนนี้ ภาพก็ตัดมาที่สองพี่น้อง พวกเขายังคงเฝ้าดูอาการยายอยู่ไม่ห่าง ทันเดอร์ก็ปลอบใจยายว่าคงไม่เป็นอะไรมาก แต่ไลนิ่งก็ยังคงโมโหไม่หาย เขาก็บ่นออกมาว่าทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับยายของเขาด้วย ลุงบาร์เทนเดอร์ก็นอนอยู่ข้างๆนะครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องจบในไม่ช้า จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฮันนี่พาย เธอเดินหาบันไดจนเจอ แล้วเธอก็จะปีนมันขึ้นไป แต่เธอก็ดันพลาดตกลงมาซะอย่างนั้น ทางฝั่งของดาดฟ้าสแลชเชอร์ก็ออกความเห็นว่าด้านบนของที่ว่าการนายอำเภอมันมีประตูอยู่ ซึ่งเราน่าจะเข้าจากทางนั้นได้ แต่ยังไม่ทันได้มีคนออกความเห็น เสียงร้องของเด็กก็ดังขึ้น ทุกคนก็ต่างมองหาต้นตอของเสียงนะครับ ลุงบาร์เทนเดอร์ก็พูดออกมาว่า ขนาดนี้ยังมีเด็กรอดอยู่อีกเหรอ แต่พอสแลชเชอร์มองลงไปด้านล่าง เขาก็เห็นว่าพวกเอเลี่ยนยังเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด พอถึงรุ่งเช้าวันใหม่ เสียงร้องของเด็กก็ยังคงดังอยู่ ทุกคนก็มองไปที่รถคันหนึ่ง พวกเขาต่างคิดว่าเด็กน่าจะอยู่ในรถคันนั้น ฮันนี่พายที่อยู่ในร้านก็ได้ยินเสียงเช่นกันนะครับ จากนั้นเกล็กที่ทนต่อไม่ไหว เขาก็ตัดสินใจจะลงไปช่วยเด็ก ซึ่งเขาจะโหนสายไฟลงไปด้านล่าง ควีนสงสัยจึงถามว่าเกล็กจะทำอะไร เกล็กจึงบอกว่าเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทุกคนก็ต่างพากันเฝ้ามองนะครับ และเกล็กก็โหนสายไฟลงไปได้อย่างปลอดภัย ฮันนี่พายเองก็เฝ้ามองอยู่ พอลงมาได้แล้วเกล็กก็ตรงไปที่รถ พอเข้าไปด้านในเขาก็เห็นว่าเด็กหยุดร้องและคลานมาหาเขาอย่างดีใจ ซึ่งซีเครตเองก็ดีใจที่เกรกช่วยเด็กไว้ได้ แต่แล้วทันใดนั้น พวกเอเลี่ยนมันก็โผล่มา เกรกก็รีบอุ้มเด็กวิ่งหนีนะครับเหล่าเอเลี่ยนก็วิ่งไล่ตาม ทุกคนบนดาดฟ้าก็ต่างเอาใจช่วยโดยเฉพาะซีเครตเกรกก็วิ่งมาจับสายไฟโหนขึ้นมาเกาะขอบดาดฟ้า แต่ก็ไม่มีใครช่วยเขาเขาจึงหล่นลงไปอีกครั้ง ครั้งนี้เกรกเห็นว่าเอเลี่ยนมันเข้ามาลุม เหล่าสาว biker จึงยิงปืนสกัดเอาไว้ แต่มันก็ไม่ได้ผล พวกเธอไม่สามารถหยุดยั้งพวกเอเลี่ยนไว้ได้ พอเกรกหมดทางเลือก ฉากต่อไปก็เป็นสิ่งที่ผมจะบรรยายให้ทุกคนฟังไม่ได้นะครับ เพราะฉากนี้เลยนะจึงทำให้หนังเรื่องนี้ถูกแบนในหลายประเทศ ผมจะบอกเพื่อนๆสั้นๆแล้วกันนะครับว่าเกล็กมันเลือกทิ้งสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อทำให้ตัวเองรอด ทุกคนบนดาดฟ้าก็ต่างพากันอึ้งกับสิ่งที่เกล็กทำในขณะที่ทุกคนกำลังหดหู่ พวกเอเลี่ยนมันก็โผล่ขึ้นมาบนดาดฟ้า ควีนที่เห็นว่ามันกำลังจะโจมตีเพื่อนของเธอ เธอจึงหยิบปืนยิงใส่มันก่อน และอีกตัวที่ขึ้นมาก็โดนไลนิ่งกระโดด side kick ไปหนึ่งที ส่วนสแลชเชอร์กับทันเดอร์ก็ช่วยกันกระหน่ำตีมันไม่ยั้ง ส่วนเกล็กที่รอดมาได้ มันก็ปีนบันไดขึ้นมาบนดาดฟ้า เอเลี่ยนก็ปีนตามขึ้นมานะครับ แต่ซีเครตก็ฟาดมันด้วยพลั่ว การโจมตีของเอเลี่ยนครั้งนี้ มันทำให้หนึ่งในแก๊ง biker บาดเจ็บ ทันใดนั้นสแลชเชอร์มันก็ปิ๊งไอเดียเอาตัวรอดขึ้นมานะครับ มันบอกว่าต้องมีการบูชายัญเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเอเลี่ยน และพี่แกก็เสนอว่าใช้สาว biker ที่บาดเจ็บเป็นตัวล่อ ซึ่งตัวสแลชเชอร์กับลุงบาร์เทนเดอร์ทั้งสองก็ช่วยกันจับเธอโยนลงไปด้านล่าง ซึ่งตัวเธอก็ไม่ได้เต็มใจเลยนะครับ พอโดนโยนลงมาแล้วด้วยความแค้นจัด เธอจะชักปืนยิงสวนขึ้นไปบนดาดฟ้า โชคดีที่สองพี่น้องคนแคระหลบได้ จากนั้นเธอก็ฝืนลุกขึ้น และวิ่งหนีพวกเอเลี่ยนพอเห็นแบบนั้นควีนก็ลงมายังมอเตอร์ไซค์ของเธอเพื่อเอาอะไรบางอย่าง ทางด้านฮันนี่พาย เธอก็ยังคงติดอยู่ในร้านเดิม เธอพยายามจะงัดประตูให้เปิด แต่ทันใดนั้นก็มีบางอย่างหล่นลงมา ซึ่งเธอคิดว่าอาจเป็นคนที่หนีเข้ามาเหมือนเธอนะครับ แต่มันไม่ใช่ มันคือเอเลี่ยนที่ปีนตามเธอเข้ามา ฮันนี่พายก็พยายามคลานหนีอย่างสุดชีวิต แต่มันก็ตามเธอไม่ยอมห่าง พอเธอพยายามจะสู้ เอเลี่ยนมันก็กระโดดขี่หลังของเธอ ฮันนี่พายจึงกระแทกหัวของมันกับประตูกระจกนิรภัย ตัดกลับมาที่ด้านควีน เธอก็ร่วมมือกับสแลชเชอร์ในการประดิษฐ์เครื่องดีดขึ้นมา ซึ่งมันทำมาจากเสื้อผ้าของพวกเธอเองนะครับ ตอนนี้แก๊งสาว biker ก็เหลือเสื้อผ้ากันไม่กี่ชิ้นแล้วนะ ซึ่งแผนของสแลชเชอร์ก็คือ เขาจะใช้เครื่องดีดอันนี้ ดีดคนขึ้นไปบนดาดฟ้าที่ว่าการนายอำเภอ แต่เขาต้องหาตัวทดลองซะก่อนสแลชเชอร์อยากจะใช้ลุงบาร์เทนเดอร์นะครับ แต่ลุงก็ไม่เห็นด้วย เขาจึงหันไปหายายของคนแคระแทน แต่ไลนิ่งก็ไม่ยอมให้ใช้ยายของเขาเป็นหนูทดลอง ซึ่งรอบนี้ทันเดอร์เห็นต่าง เขาบอกว่ายังไงยายของเราก็ใกล้ไปหวันแล้ว เราน่าจะใช้ยายให้เป็นประโยชน์ ซึ่งเมื่อความเห็นต่างมันเกิดขึ้นสองพี่น้องทันเดอร์และไลนิ่ง พวกเขาก็เปิดศึกซัมเมอร์สแลมกันบนดาดฟ้า ทั้งสองก็ใช้วิชามวยปล้ำเข้าต่อสู้กัน ต่างฝ่ายก็ต่างรุกและรับกันอย่างดุเดือด แต่สุดท้ายไลนิ่งก็พ่ายแพ้ผู้เป็นพี่ชาย ควีนจึงเข้าไปพยุงร่างของคุณยายขึ้นมา แต่แขนของคุณยายก็ดันหลุดคามือมาซะอย่างนั้น บอกเลยว่าตอนนี้เปื่อยยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยว ซึ่งตัวของคุณยายก็ยังคงหายใจอยู่นะครับ ยังไม่ตายแต่อย่างใด ไลนิ่งก็เสียใจมากที่ยายตัวเองต้องเป็นหนูทดลอง ทางด้านของฮันนี่พาย เธอก็เอาหัวของเอเลี่ยนโขกประตูไม่หยุด จนสุดท้ายมันก็สิ้นใจไปหวั่นจนได้ และเธอก็เห็นว่าที่กระจกมันเป็นรูเล็กๆจากเล็บของเอเลี่ยน ฮันนี่พายยังใช้เล็บของมันค่อยๆเจาะประตูกระจกไปเรื่อยๆ ตัดภาพมาบนดาดฟ้า เกล็กก็อุ้มร่างคุณยายในกระสอบมาใส่เครื่องดีด แต่พอสแลชเชอร์ชั่งน้ำหนักดูแล้ว เขาก็รู้สึกว่าน้ำหนักมันจะหนักเกินไป ซึ่งเครื่องดีดมันอาจทำงานไม่ได้ผล เกรกจึงค่อยๆเอาชิ้นส่วนของคุณยายที่เปื่อยยุ่ยออกจากกระสอบพอมันเหลือน้ำหนักที่พอดีแล้ว พวกเขาก็เตรียมจะเริ่มแผนไลนิ่งก็พูดคุยกับคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วเขาขอให้คุณยายไปสู่สุคติ เมื่อสั่งเสียกันเรียบร้อย ควีนก็เริ่มสตาร์ทเครื่องรถเพื่อให้เครื่องดีดทำงาน ซึ่งปรากฏว่าเครื่องดีดมันก็ทำงานได้จริง ร่างของคุณยายก็ลอยไปยังดาดฟ้าของที่ว่าการในอำเภอ ซึ่งพอไปถึงคุณยายก็สิ้นใจพอดีเลยนะครับ เพราะกระสอบกระแทกเข้ากับผนังอย่างจัง คุณยายไปหว่านแบบเละเทะ พอสแลชเชอร์เห็นว่าแผนของตัวเองได้ผล พี่แกก็ดีใจจนออกนอกหน้า ตัดภาพมายังฮันนี่พาย ตอนนี้เธอก็เจาะกระจกจนเป็นรูกว้าง พอที่เธอจะสามารถลอดไปได้ แต่ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงจากเพดาน เธอคิดว่าพวกเอเลี่ยนต้องตามเข้ามาแน่ๆ เธอจึงรีบถอดกางเกงมาวางไว้บนขอบกระจก เพื่อไม่ให้คมกระจกบาดตัวของเธอ จากนั้นเธอก็รีบมุดลอดออกมาจากร้าน พอเธอหลุดออกมาได้แล้ว พวกเอเลี่ยนก็มาถึงพอดี ฮันนี่พายรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ตัดภาพมาบนดาดฟ้า เมื่อทันเดอร์เห็นว่าเครื่องดีดมันได้ผล เขาจึงยอมขึ้นไปบนเครื่อง เพื่อดีดตัวเองไปยังดาดฟ้าฝั่งตรงข้าม ซึ่งทุกคนก็พากันให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกล็กลุงบาร์เทนเดอร์หรือซีเครตเองก็ตาม พวกเขาบอกว่าทันเดอร์ต้องทำได้แน่ ก่อนจะไปทันเดอร์ก็ได้คว้าซีเครตเข้ามาจูบหนึ่งที ส่วนทางด้านฮันนี่พายพอเธอออกจากร้านมาได้ เธอก็เดินหาทางหนีอย่างอ่อนแรง แต่เธอก็ยังหันมองไปทางดาดฟ้านะครับ เหมือนลุ้นว่าพวกนั้นจะรอดชีวิตไหม ทางฝั่งของสแลชเชอร์เขาก็บีบงานกับทันเดอร์ว่า เมื่อไปถึงดาดฟ้าฝั่งนู้นแล้ว ให้ลงไปที่ประตูและสั่งโฮโบให้เปิดประตูซะ เพราะทุกคนจะเข้าไปจากทางประตูชั้นล่าง พอสแลชเชอร์บีบงานเสร็จไลนิ่งก็เข้ามาให้กำลังใจพี่ชาย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วสแลชเชอร์ก็สั่งให้ควีนติดเครื่อง และเร่งเครื่องให้เครื่องดีดมันทำงาน พอทันเดอร์ถูกดีดออกมาจากเครื่อง ตัวของเขามันก็ดันเบาเกินไป ร่างของทันเดอร์ลอยสูงขึ้น แทนที่จะลอยไปไกลเหมือนร่างของคุณยาย จากนั้นเขาก็ตกลงมาบนพื้นถนน กุญแจที่เขาทำมาก็หล่นลงกับพื้น ทุกคนบนดาดฟ้าก็ต่างวิ่งมาดู ทันเดอร์ก็หันมามองทุกคนและตะโกนต่อว่าพวกเขา จากนั้นพวกเอเลี่ยนก็มาลุมกินทันเดอร์ ไปหว่านต่อหน้าต่อตาทุกคน เกล็กที่เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ยังติดเครื่องอยู่ เขาก็บอกให้ควินดับเครื่องก่อน แต่ทันใดนั้นท่อไอเสียมันก็กระเด็นหลุดออกมาเสียบเข้าที่คอทะลุหัวของเกล็ก ซึ่งสแลชเชอร์ก็หันมาเห็นพอดีนะครับ แต่พี่แกก็อยากให้เกล็กตายอยู่แล้วเลยไม่ได้บอกใคร ทางด้านไลนิ่งเมื่อเห็นว่าพี่ชายพลาดท่า เขาจึงใช้ถังครอบตัวเองแล้วเดินออกมาเพื่อหยิบกุญแจ ซึ่งทุกคนที่อยู่บนดาดฟ้าก็ทำได้แค่เฝ้ามอง รวมถึงโฮโบที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ไลนิ่งก็สามารถรอดพ้นอันตรายมาได้ เขาก็สามารถหยิบกุญแจได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็วิ่งไปยังที่ว่าการในอำเภอ โฮโบที่เห็นแบบนั้นเขาก็วิ่งเข้าไปหยิบอะไรบางอย่าง ตัดภาพมาบนดาดฟ้า ซีเครตก็หันมาเห็นเกล็กที่โดนท่อเสียบหัว เธอก็รีบวิ่งเข้ามากอดร่างเขาเอาไว้ ทุกคนก็ต่างพากันตกใจนะครับกับภาพที่เห็น ทุกคนไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทางด้านไลนิ่งเมื่อมาถึงหน้าประตูทางเข้า โฮโบก็วิ่งกลับมาพร้อมกับระเบิดไดนาไมต์พี่แขกก็จุดไฟพร้อมกับโยนออกมาใส่ไลนิ่ง ซึ่งพอมันระเบิด ตัวของไลนิ่งก็กระเด็นขึ้นไปพร้อมกับถัง และมันก็มีชิ้นส่วนของถังหลุดออกมา ชิ้นส่วนนั้นมันก็กระเด็นไปเสียบคอของฮันนี่พายที่เดินอยู่ ทางด้านกลุ่มบนดาดฟ้า พวกเขาก็ต่างตกใจนะครับที่ประตูมันมีเสียงดังขึ้น ทุกคนก็ต่างคว้าอาวุธขึ้นมาเตรียมพร้อม และพอเอเลี่ยนมันบุกเข้ามา ควีนก็อ้าปากค้างร้องลั่น และ Feast พันขย้ำเขี้ยวเขมือบโลกภาค 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Feast บอกเลยว่าใครที่ยังค้างคาอยู่ ภาค 3 จะตามมาเร็วๆนี้นะครับ และเหตุการณ์มันก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากภาคนี้เลยนะ รอติดตามกันได้เลยผมจัดให้แน่สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ